สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระอาจารย์ฝั้น_อาจาโรหรือหลวงปู่ฝั้นนะครับวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้นะครับผมอยู่ในลำดับเหรียญรุ่นที่แปดสิบสี่นะครับผมของพระอาจารย์ฝั้นนะครับบางท่านก็จะเรียกว่าเหรียญสมเด็จย่านะครับเพราะว่าเป็น ที่ระลึกวัตถุมงคลที่ คณะศิษย์นะครับคุณประกอบเล่าวานิชล้านโชคชัยนะครับผมสร้างถวายนะครับแล้วก็เนื้อหาในการจัดสร้างนี่มีอยู่มากมายหลากหลายเนื้อด้วยกันนะครับผมอย่างเช่นเนื้อทองคำนะครับผมอันนี้จะไม่ทราบจำนวนการสร้างเลยนะครับผมแล้วก็มีเนื้อนาคนะครับมีการจัดสร้างทั้งหมดสิบเจ็ดเหรียญนะครับ มีเนื้อเงินปริมาณการจัดสร้างอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญแล้วก็เนื้อนวโลหะเก้าสิบเหรียญนะครับเนื้อสำริดนะครับผมซึ่งมีจำนวน น้อยที่สุดนะครับในบรรดาเนื้อหาในการจัดสร้างคือจัดสร้างเก้าเหรียญนะครับส่วนที่เหลือก็จะมีเนื้ออัลปาก้านะครับผมแล้วก็เนื้อทองแดงอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับระหว่างเนื้ออัลปาก้ากับเนื้อทองแดงนี้ไม่ทราบว่าสัดส่วนยังไงนะครับแต่ว่าจำนวนรวมกันนะครับผมมีทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผมนำขึ้น ทูลเกล้าถวายให้กับสมเด็จย่านะครับเพื่อใช้ แจกตำรวจทหารชายแดนนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีการนำเอาเหรียญส่วนหนึ่งนะครับผมนำกลับไปถวายที่ หลวงปู่ฝั้น_อาจาโรเพื่อใช้ แจกญาติโยมนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมคารวะ หลวงปู่นะครับนี่ฮะบางคนก็เลยเรียกว่าเหรียญสมเด็จย่านะครับนี่ฮะด้านหลังก็มีสัญลักษณ์ของปรมาภิไธยของ สมเด็จย่าไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะครับผมของ เหรียญรุ่นนี้กันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมจัดสร้างเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมขอบเหรียญสองชั้นนะครับ ตรงกลางนี้เป็นสาธิสลักษณ์ของพระอาจารย์ฝั้นในอิริยาบถ ผินข้างแบบครึ่งองค์นะครับตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์ฝั้น_อาจาโรนะครับวัดป่าอุดมสมพรด้านล่างเป็น ลายกนกนะครับผมช้อนเอาองค์ ของ หลวงปู่ฝั้นนะครับผมที่อยู่ตรงกลางไว้นะครับผมขอบเหรียญสองชั้นนะครับผมแล้วก็ เป็นหูเหรียญใต้หูเหรียญนะครับผมก็จะมี ช่อกลีบใบเลี้ยงนะครับผมทำเป็น ลายกระหนกคว่ำนะครับสามกลีบนะครับรับ หูเหรียญแล้วก็ มา รับกับ ตัวเหรียญอีกทีหนึ่งนะครับผมตัวหนังสือพระอาจารย์ฝั้นนี่ถ้าลงกล้องส่องขยายดีๆจะพบได้ว่าเป็น ตัวอักษรแบบเม็ดทรายนะครับนะฮะ ก็เป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมา พระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลวัดป่าอุดมสมพรแล้วก็ ตัวหนังสือเองนะครับผมจะมีลักษณะเป็นผดเม็ดทรายนะครับผมจะไม่ได้เป็น เรียบๆหรือนูนเว้าแบบธรรมดานะครับพื้นเหรียญเนี่ยครับผมอันนี้เรียกกันว่าเป็นพื้นเหรียญเรียบนะครับแต่ว่าถ้า ตีเลนส่องขยายจริงๆนะครับผมจะพบเห็นได้ว่า บริเวณพระอาจารย์ฝั้นเนี่ยครับผมจะมี รัศมีพลิ้วขึ้นไปนะครับผมจากบริเวณหน้าผากของหลวงปู่นะครับผมไปหาคำว่าฝั้นนะครับผมแล้วก็ พื้นเหรียญนะครับในส่วนที่เรียบนะครับ ถ้า สังเกตดีๆนะครับผมจะเห็นได้ว่าเป็นรอยถีบบล็อกนะครับผมกระจายออกเป็นรัศมีนะครับผมโดยทั่วเลยนะครับ นี่ฮะ เหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้ของหลวงปู่ฝั้นนี้ก็มูลค่าราคาในการ เก็บสะสมนะครับผมสำหรับเนื้อ ทั่วๆไปเนื้อทองแดงอัลปาก้านี่ก็ ประมาณหลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับเหรียญสวยๆถ้าเป็นเนื้อเนื้ออัลปาก้านี่ก็อาจจะหลายพันหน่อยนะครับถ้าเนื้อทองแดงแบบนี้มีตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึง พันกลางๆนะครับมูลค่าราคา ยังเข้าถึงได้อยู่นะครับ นี่ฮะ ออกแบบได้อย่าง สวยงามนะครับผมเป็นเหรียญปั๊มตัดขอบนะครับ เจาะรูร้อยห่วงในตัวเลยนะครับนี่ฮะมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับผมที่มาของชื่อเหรียญนะครับนอกจากสร้างเพื่อ ถวายสมเด็จย่าแล้วยังมีพระปรมาภิไธยนะครับผมเป็นรูปดอกบัวนะครับ เป็นสอเสือนะครับแล้วก็ วอแหวนนะครับเป็นอักษรย่อสังวาสนะครับผมเป็นชื่อของ สมเด็จ ศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับผมเป็น พระพันปีหลวงของ ของ รัชกาลที่เก้านะครับตัวหนังสือเขียน โชคชัย ทูลเกล้าถวายนะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับผมพระพันปีหลวงของรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ฮะ ตัว อักษร โมรปริต หรือว่าคาถาหัวใจยุงทองนะครับนะโมวิมุตตานัง นะ โมวิ มุต ติยานะครับความสำเร็จของ ความนอบน้อมของข้าพเจ้ามีแด่ผู้วิมุตติความนอบน้อมของข้าพเจ้ามีแด่ จึงมีแด่ผู้วิมุตติธรรมนะครับ ตรง ใต้ บรม ตรงใต้ พระปรมาภิไธยนะครับพระปรมาภิไธยย่อนี่ครับผมก็จะมีอัฐบริขารนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระกรรมฐานนะครับมีบาตรมีกาน้ำกรดแล้วก็อาสนะรองนั่งนะครับ ศักราชที่สร้างนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อทหารตำรวจ ชายแดนนะครับนี่ฮะสมเด็จย่าก็ใช้แจกก็ เป็นที่เชื่อถือนะครับผมของ เหล่าทหารแล้วก็ตชดนะครับผมในสมัยนั้นนะครับว่า นอกเหนือจากแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วนี่ยังมีอิทธิคุณในเกี่ยวกับเรื่องของปืนผาหน้าไม้นะครับผมว่ากันว่ายิง ยิงไม่แตกนะครับผม ก็คือ มีพุทธคุณเป็นไปในทางมหาสุดมหาอุดหยุดกระสุนด้วยนะครับผม นี่ฮะ เหรียญก็ ตัวหนังสือนะครับฟอนต์ตัวหนังสือเหมือนด้านหน้านะครับก็คือตัวหนังสือเป็นผดเม็ดทรายนะครับ นี่ฮะพื้นเหรียญ เรียบนะครับ ขอบเหรียญนะครับนี่ฮะ ขอบเหรียญก็เป็น เหรียญปั๊มนะครับผมตัดขาตัดขอบขาด ในตัวนะครับผมก็จะมีที่เป็นรอยคมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมส่วน ครึ่งหลังนะครับผมก็จะมีรอยฉีก ก็จะมีรอยฉีกเลยรอบเหรียญนะครับบางเหรียญก็ตัดสุดนะครับบางเหรียญก็ตัดฉีกนะครับอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมเป็นเรียบๆแล้วก็มีคมเขี้ยวตัวตัดนะครับแล้วก็ มีรอยฉีกขาดนะครับจากแรงกระแทกตัดนะครับ ของปลอมรุ่นนี้ ทราบกันโดยทั่วไปว่ามีแล้วนะครับผม แม้ราคาเหรียญนี้ยังเข้าถึงจับต้องได้อยู่ก็จริงนะครับผมแต่ว่า ของปลอมนี่มีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาซื้อหานี่ ราคานะครับผมก็ ไม่ได้สูงไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องเข้าหาผู้ที่ มีความชำนาญนะครับผมไม่งั้น เวลาพลาดมานี่ ถือว่าบางครั้งนี่ไม่ต้องเงินไม่ต้องสูงมากนะครับผมก็ทำให้เสียความรู้สึกได้ เหมือนกันนะครับบางครั้งเราเห็นว่าเป็นเหรียญย่อยๆแล้วไม่น่าจะปลอมนะครับแต่ว่าพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนี้ท่าน เป็น ครูบาอาจารย์นะครับผมที่เป็นที่นิยมนะครับผมทั้งประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วของปลอมย่อม มีมาเป็นธรรมดาแล้วก็ ปริมาณการจัดสร้างเหรียญตามทำเนียบเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นนะครับผมหรือ เยอะกว่าในทำเนียบนะครับที่ไม่ได้มีบรรจุก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ของปลอมนี่แทบจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นนะครับผมเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดียวหรือเปล่านะครับผมที่มี เหรียญปลอมครบเกือบทุกรุ่นนะครับ เล่นหาสะสมก็ต้องศึกษาด้วยนะครับอันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ชมกันเหรียญนี้เป็นเหรียญลัก เหรียญ ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่น่าจะถูกใจเพื่อนๆคุณผู้ชายนะครับผมถ้าเรา เชื่อในอำนาจพุทธคุณวาระจิตนะครับผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหรียญเหรียญนี้ก็น่าอาราธนานะครับผมเพราะว่า เหรียญมูลค่าไม่สูงทำให้เราเก็บได้นานแต่ถ้าเหรียญที่ เป็นที่นิยมกันแบบมากๆเลยนะครับผมบางครั้งนี่แขวนอยู่ในคอคนก็ถามเช่าถามอะไรบ่อยนะครับ เหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับผมถ้าเราพกอาราธนาอยู่นานๆนี้มันจะเป็นเหมือนเหรียญประจำตัวนะครับ แล้วก็เหมาะสมที่สุดเลยกับเหรียญที่ ความนิยมลองๆลงมานะครับก็ทำให้อยู่ เป็น เหรียญประจำกายได้นะครับนี่ครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีความรู้เพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวกับ เหรียญของหลวงปู่ฝั้นรุ่นแปดสิบสี่นี้นะครับผมหรือมีประสบการณ์ใด เกี่ยวข้องด้วย ที่ระลึกวัตถุมงคลของพระอาจารย์ฝั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ แชร์เรื่องราวนะครับผมหรือให้เป็นวิทยาทานนะครับกับผมหรือเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมใต้คลิปนี้ ได้นะครับ หรือมีศรัทธาใดนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้ จนถึงตอนนี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ติดตาม ชมวิดีโอของผมที่ ตั้งใจทำมาโดยตลอดนะครับผมอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่ามาจนถึงตอนนี้นี่ น่าจะมีวิดีโอของผมโอ๋บ้านสวนนี่ สองพัน กว่ารายการแล้วนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆก็สามารถที่จะ กดย้อนหลังเข้าไป ติดตามชมได้นะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ